ชาวบ้านแห่แก้บนจอมปลวกหลังให้โชคถูกหวยรวยกันทั่วหน้า งวดนี้ เห็นเลขเด็ดโผล่ชัดร่างทรงเขียนให้ดูชัดๆ จัดหนักอีกงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงนะคะ พากันมาแก้บนจอมปลวกให้โชคนะคะ หลังถูกหวยรวยเกือบหมู่บ้านเลยนะคะ งวดนี้เขาก็มาแก้บนลุ้นเลขเด็ดต่อนะคะ จอมปลวกที่ว่านี้อยู่ที่บ้าน โคกสะอาด ตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้านได้พบจอมปลวกมีลักษณะคล้ายกับหญิงตั้งท้องนะคะ นั่งไกวห้างจนเป็นที่ฮือฮาถึงความเหลือเชื่อนะคะ และก็น่าอัศจรรย์ ซึ่งต่อมามีชาวบ้านโคกสว่างหลายรายนะคะ เดินทางมา ขอโชคขอลาภแล้วก็มาแก้บนนะคะ ได้โชคได้ลาภจากจอมปลวก เขาเรียกตั้งชื่อให้แล้วนะคะ คือเจ้าแม่ ป่าอ้อยนะคะ หลังได้เลขเด็ดไปลุ้น รวยกันทั้งเกือบยกหมู่บ้านเลยนะคะ หลังจากดวงเฮงกันนะคะ ชาวบ้านก็ได้เดินทางไปที่บริเวณป่าอ้อยบ้านโคกสะอาดนะคะ จอมปลวกที่ว่านี่ขึ้นแถวป่าอ้อยนะคะ ชาวบ้านเดินทางมาแก้บนกันอย่างคึกคักนะคะ เพราะเลขเด็ดในงวดที่ผ่านมาเจ้าแม่ป่าอ้อย ทำให้เฮงกันเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวบ้านที่บ้านโคกสะอาดนะคะ ซึ่งได้มีร่างทรงมาทำพิธีขอเลขเด็ดนะคะ เป็นพิธีกรรมไทยและก็เขมรนะคะ หลังจากถูกหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ชาวบ้านถูกหวยแล้วเขาก็เลยมาแก้บนนะคะ นอกจากจะมีร่างทรงมาเข้าทรง ทำพิธีไทยเขมรนะคะ ยังได้ทำบายสีเก้ายอดดอกไม้พวงมาลัยเก้าพวง ผ้าไหมสวยงาม สิบเก้า ผืน แล้วก็ผ้าฝ้ายสีขาว เก้า ผืนมาถวายให้จอมปลวกเจ้าแม่ป่าอ้อยด้วยนะคะ พร้อมทั้งประทับทรงแม่มดได้บอกว่าจอมปลวกที่มีลักษณะคล้ายหญิงตั้งท้องนั่งไกวห้างนั้นค่ะ มีอยู่สี่ท่านก็คือเจ้าแม่แก้วมณี เจ้าพ่อสุดทน แล้วก็ลูกชายอุทัย แล้วก็ลูกสาวยอดนะคะ โดยทั้งสี่ท่านเป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะ สถิตอยู่ที่จอมปลวกดังกล่าวนะคะ ร่างทรงเขาบอกอย่างนี้นะคะ โดยชาวบ้านรายหนึ่งนะคะ ชื่อนางทองม้วนอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ บอกว่าได้ร่วมกันกับชาวบ้านอีกหลายคนมาทำพิธีประทับทรงแม่มด พิธีกรรมไทยเขมร แก้บนหลังจากถูกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งชาวบ้านที่ถูกรางวัล ตั้งใจไว้ว่าจะลงขันทำพิธีกัน เธอเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านโคกสะอาดนะคะ พอใกล้วันหวยออกช่วงกลางวันหลังจากว่างงาน ก็ชวนกันมาไหว้ขอพรขอโชคลาภจอมปลวกเจ้าแม่ป่าอ้อยกันนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ วันนี้นะคะประทับทรงแม่มดนะคะ ได้ให้พวกเธอมาคือ เก้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ คุณป้าท่านนี้บอก เก้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ จะนำไปลุ้นในงวดนี้นะคะ และจากหลังจากประกอบพิธีเสร็จนะคะ ร่างทรงแม่มดนะคะ ก็ได้เขียนตัวเลขบนสมุดเพื่อให้ชาวบ้านได้ดูนะคะ ทุกคนเห็นนะคะ เลขที่เขียนก็คือ เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งหกห้า แล้วก็ศูนย์สามนะคะ นี่เลยนะคะ เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งหกห้า แล้วก็ศูนย์สามนะคะ ชาวบ้านนี่ต่างลุมดูแล้วก็จดแล้วก็ถ่ายเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ นี่คือเลขเด็ดจอมปลวกนะคะ ชาวบ้านติดใจให้เป๊ะ เฮงกันทั่วหน้าแล้วก็มาแก้บนแล้วก็ได้เลขเด็ดต่อนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ